ปริญ ปริญ TV
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาร้าน Blomma Cafe บ้านโป่งนะคะ อยู่ตรงถนนพระราม 9นะคะ โอเค ไปลุย เข้าไปข้างในเลยค่ะ ดึง อึด ดึงไม่ออก เอาเข้ามาเร็ว ตามปินปินไปเลย นี่ภายในร้านก็ตกแต่งเป็นต้นคริสต์มาส นี่ เป็นเบเกอรี่ทางร้านนะคะ โอ้โห น่ากินอ่ะ เยอะด้วย นี่มีพวกเค้กด้วย มีพวกเค้กด้วย snow ให้ปินปินเหรอ เนี่ย snowman ปิน ไปวอฟเฟิลใช่ไหม
ไหนอะ snowman
เยอะมากเลย นี่ไง สีชมพูชมพูนี่ไง เบเกอรี่เพียบเลยเนาะ ขนมเพียบเลย ที่นั่งประจำเลย อันนี้ตอนหนูเรียน เตรียมอนุบาลที่อุดมอ่ะ หนูก็มากินร้านนี้ประจำเลยใช่ไหม
ใช่ตอนที่ป๊าป๊าไปทำงาน
ใช่
อยากกิน
มาแล้วอยากกินแล้วใช่ไหม มีอะไรมั่งนะคะ snowman วาฟเฟิลคุกกี้ แล้วก็ ช็อกโกแลตกับกาแฟ ชอบไหมคะปินปิน ร้านนี้ ร้าน Blomma นะคะ
เป็นของเด็ก
อ่าฮะ เอาเลยกินเลยค่ะ ขอตัวกินก่อนเลย
ทานก่อน
หั่นก่อนอ่ะ
คุณแม่หั่นให้เป็น
หั่นเองดิ
กลัวมันเลอะ
เลอะไม่เป็นไรเลอะเดี๋ยวเราก็กินแล้วไง ไม่ได้มาร้านนี้นานมากเลยนะพินเนาะ อ่าฮะปกติ ตอนเรียนที่อุดมนี่มาเกือบทุกเย็นเลยอะ
รู้เหรอ
<laughs> โอ้โห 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 วัฟเฟิลของใครอะ
ปิน
คุกกี้นี่ของใคร แล้ว snowman นี่ของใคร
ของแม่
หน้าไหนของป้า
ของป้าจะกินกับปิน
อ๋อ โอเค
ป้าอยากปินแบ่งแล้ว
อ่าฮะ โอเค เดี๋ยวให้คุณแม่แบ่งให้นะคะโอเคค่ะ
คุณแม่แบ่งให้หน่อย
ปินปินก็ขอตัวกินก่อนนะคะ
ปินหั่นแล้วปินหั่นเรียบร้อยแล้ว
ปินก็ขอตัวกินก่อนนะคะ งำ อร่อยอร่อย ระหว่างแม่ลูก <laughs> อร่อยไหม คะ
ไม่ยอมทำ
อะไรนะ
คุกกี้
ให้ป้ากินมา
ถ้าป๊าป๊าไม่กินปินก็
อ้าวคุณแม่ snowman หายไปไหนแล้วคะ
คุณแม่กินไปแล้ว
งับ เมื่อกี้ข้าวก็กินเยอะนะ กินทั้งสปาเกตตี้กินข้าวทั้งปลาต่อด้วยหนมอีกเหรอ แก้มมียุยเลยจับแก้มหน่อยดิ วัฟเฟิลอร่อยไหมคะ อร่อย คุกกี้ก็หมดไปแล้ว กำลังจะกินวัฟเฟิล โอเคสำหรับคลิปนี้ปินปินก็กินอิ่มมากมายแถมอร่อยด้วย โอเคนะคะเดี๋ยวปินปินก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะโอเคค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องปริญ TV ด้วยนะคะบ๊ายบาย